แฟนคลับอดวาสนาครูไพบูลย์หลังเห็นภาพกระต่ายพรรณนิภาสวมชุดนอนไม่ได้นอน เสิร์ฟท่าร้อนบนเตียง เรียกได้ว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเจ้าของซิงเกิลฮิตอย่าง สายตาซอนแลน อีหลวง หัวใจหนูว่างและอีกมากมายทั้งยังมีครูไพบูลย์แสงเดือนสามีสุดที่รัก คอยเป็นกำลังใจและอวดความหวานอยู่ตลอดเวลาโดยภรรยาเด็กอย่างกระต่าย ก็มักจะออกมาโพสต์ภาพเซ็กซี่เซ็กซี่ให้หนุ่มๆและสามีใจละลายอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน ซึ่งสามีก็ดูจะชอบใจ และไม่เคยห้ามภรรยาโชว์ความเซ็กซี่เรียกว่าตามใจเธอทุกอย่างตามแบบฉบับคนคลั่งรักตัวจริง สมใจ กระต่ายพรรณนิภาขึ้นเขียงเสริมอึมด้านสามีดูแลไม่ห่างเตียง ชุดนี้โดนใจครูไพบูลย์อวดภาพเซ็กซี่กระต่ายพรรณนิภาอกตุ้มเกินต้าน กระต่ายพรรณนิภาหวังโชว์ภาพเซ็กซี่จาก เอ ไอ แต่ถูกแซะแรงโชว์เพื่ออะไร กระต่ายโชว์เซ็กซี่ เอฟ ซี โอดวาสนาครูไพบูลย์ล่าสุดกระต่ายพรรณนิภาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพที่ทำเอาหนุ่มๆ ใจละลายกองไปกับพื้นเมื่อเธอได้หยิบชุดนอนไม่ได้นอนขึ้นมาสวมใส่ เป็นชุดลูกไม้สีน้ำเงิน สายเดี่ยวคว้านอกลึกแถมยังสั้นเพียงต้นขาและเธอได้นั้นก็ได้โพสต์ท่าร้อนบนเตียง เป็นภาพซูมเข้ามาใกล้เห็นเพียงช่วงท่อนบน อวดผิดขาวฉ่ำสุขภาพดี ส่วนอีกภาพนั้นเห็นทั้งตัวและยังแอดเห็นต้นขาสุดเซ็กซี่อีกด้วย ส่วนภาพสุดท้ายเธอตั้งกล้องมุมสูง เห็นเป็นมุมภาพที่เธอกำลังช้อนสายตาขึ้นมามอง เรียกได้ว่าภาพสุดท้ายนี้ทำเอาแฟนคลับหนุ่มๆ ใจระทวยกันไปทั้งแถบ ซึ่งเธอได้ระบุแคปชั่นว่า ไอ้เราก็ชอบสะด้วยสิ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ มากมายอาทิ วาสนาครูเดอร์ ไม่น่าจะได้นอนนะ สวยเซ็กซี่ค่ะ น่ารัก คนที่สองต้องมาแล้ว เข้าใจครูไพบูลย์แล้วครับ สวยครับ